นัดกระชับมิตรผ่านไปนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอสโน๊ตกับหมอกรวินนะคะ ได้ไปทานข้าวที่บ้านของแอนบอย และพาลูกๆไปเล่นด้วยกัน นั่นก็คือน้องภูผานะคะ น้องภูผาก็ไปเล่นกับน้องเพชรน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะ บอสโน๊ตนะคะ เพิ่นก็พาลูกน้อยทั้งสองคนนะคะ ไปเล่นกับน้องเพชรน้องพลอยที่บ้านของแอนบอยนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้นะคะที่แอนบอยนะคะ เพิ่นได้ประกาศนัดเคลียร์ใจกันที่ร้านส้มตำ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวว่าเตียงหักนะคะ ตอนนี้ไม่หักค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย พ่อแอนแม่แอนพ่อบอยเนี่ย ต่างคนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง นั่นก็คือไปทำงานนะคะ เลยยังไม่มีเวลามาเจอกัน มามื้อนี้นะคะ บอสบอยกับซ้อแอนนะคะ เพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านด้วยกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พร้อมกันสี่คนพ่อแม่ลูก นั่นก็คือน้องเพชรกับน้องพลอยด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนะคะ FC แฟนคลับเห็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจ พ่อบอย แม่แอน อุ้มน้องเพชรน้องพลอย บอสโน๊ต หมอกรวิน อุ้มลูกทั้งสองคนนะคะ ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นความสุขที่ชื่นมื่นสุดๆเลย สำหรับ FC แอนบอยที่รอคอยชมภาพนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกแล้วนะคะว่าแอนบอยเนี่ยรักกันมาก ไม่มีทางที่จะเลิกลากันอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ ก็ออกมาตอกย้ำนะคะ กระแสขาเตียงหัก บอกเลยว่า FC แฟนคลับเห็นแล้วใจฟูสุดๆนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ ย่าแตนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าตะกี้น่ะ ก่อนหน้านั้นบ่ได้เห็นหลานเนาะ คิดเห็นหลาน คิดฮอดหลานจนน้ำตาซึม คิดฮอดบาดใดก็จกโทรศัพท์เอารูปหลานมาเบิ่ง เอาคลิปหลานมาเบิ่งนะคะ มาวันนี้นะคะ แม่แตนเนาะพี่น้อง ย่าแตนเนาะ ย่าของน้องเพชรน้องพลอยนะคะ แม่ของอันบอสบอยน่ะ เพิ่นก็ได้เดินทางไปหาหลานอยู่บ้านแล้วพี่น้อง ได้กอดหลานน้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่หลายๆ คนรอคอยเหมือนกัน เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานพ่อบอยกับแม่แอนเนาะ ก็พาน้องเพชรน้องพลอยนั่น ขี่รถซ้อนท้ายกันเป็นเด็กแว้นนะคะ สร้างความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับ FC แฟนคลับ ยอดแชร์ยอดไลค์กระจุยกระจายมากเลยค่ะ ยอดชมบ่แม่นเป็น 10 ล้านแล้วบ่พี่น้อง สำหรับคลิปขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเด็กแว้นนะคะ ของพ่อบอยแม่แอนกับน้องเพชรพลอยเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก สถาบันครอบครัวคือสถาบันที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ แต่ว่ามิวายนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้จัดนัดกระชับมิตรนะคะ ได้เจอกันอยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนพ่อแม่ลูก แล้วก็ มีย่ามียายนะคะ มาอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ แต่วันนี้นะคะ น้องเพชรน้องพลอยนะคะ ก็มีอาการไข้ พ่อบอยก็เลยพาลูกเนี่ยไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไปละ ไปตรวจกันเมิดบ้านนะคะ ติดไข้กันเมิดบ้านเนาะมื้อนี้นะ ก็ส่งกำลังใจให้กับบอสบอยนะคะ ครอบครัวปุริสายนะคะพี่น้อง และบอสบอยก็ยังบอกอีกนะคะว่าชีเสิร์ฟนะคะ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันได้เลยนะคะ พรุ่งนี้แล้วชีเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟความสนุกในแบบไม่พักนะคะ นับถอยหลังอีก 1 วันก่อนจะได้ชม MV สุดปัง พรุ่งนี้ 8 โมงพบกันที่ YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official และทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มจ้ะพี่น้อง สำหรับชีเสิร์ฟนะคะ ของแอนอรดีนะคะ หมอลำใจเกินร้อย Official นะคะ ลงทางช่อง YouTube ให้พวกเฮานะคะ ได้ไปปั่นยอดวิวพร้อมๆ กันพี่น้อง FC แฟนคลับนะคะ บอกเลยว่าตั้งหน้าตั้งตารอคอยแบบสุดๆ สำหรับชีเสิร์ฟในรอบนี้นะคะ และแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยเข้าบ้านพักกันจะหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นจะเป็นมื้อประถมนิเทศของบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูคลิปชมคลิปของน้องเพชรน้องพลอยเนาะ ไปหาหมอบ่สำบาย พ่อพาไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ไข้เบิดบ้านพี่น้อง
บอกคุณหมอ ฉีดยาให้หนูหน่อย
<laughs>
ฉีดยาสูบ
ฉีดตูดพลอยเลย
นี่นะคะ น้องพลอยค่ะ
อย่าร้องนะ แต่หนูต้องอดทนนะ
สัญญา
สัญญาไหม รักแม่ รักแม่ไหม น้องพ่อถามก่อน รักแม่ไหม รักเท่าไหน
เอา เท่าตูด
ตื่นแล้วนะ
นี่นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักเนาะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ดูแลลูกสาวเนาะในวันที่ลูกสาวเนี่ยไม่สบายเนาะ ก็ขอให้น้องเพชรน้องพลอยนะคะ หายจากอาการป่วยเร็วๆ พี่น้องเอ้ย นี่มีแต่โมเมนต์ประทับใจตั้งแต่อันบอสบอยนะคะ พาอันบอสโนดนะคะ หมอกรวินนะคะ ไปเป็นลูกแม่แตนอีกคนเนาะพี่น้องเนาะ แม่แตนมีลูกเพิ่มนะคะ นั่นก็คือบอสโนดกับหมอกรวินเนาะ มันเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนต่างรอคอยและอยากเห็นครอบครัวอบอุ่น หลายคนก็บอกว่าเห็นภาพครอบครัวภาพนี้แล้วนะคะ หลายคนบอกยังขาดอีกหนึ่งครอบครัว นั่นก็คือของบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบอสบิ๊กที่พวกเฮาฮู้จักนั่นล่ะพี่น้อง อยากให้บอสบิ๊กนะคะ พาน้องโตเกียวกับน้องนาริตะมาด้วยค่ะพี่น้อง ครอบครัวอบอุ่น คือลูกดกคักแท้บอสบอยนะคะ FC บอกว่าภาพนี้นะคะ อบอุ่นมากๆ เห็นทุกคนที่อยู่ด้วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ในวันที่ มีเรื่องราวที่อาจจะให้ไม่สบายใจ แต่ทุกคนก็ยังที่จะเลือกอยู่ข้างๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นความอบอุ่นเนาะ บอสโนตกับหมอกรวินก็เป็นกาวใจที่ดีให้กับซ้อแอนกับบอสบอยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ฮักกันอีหลีพี่น้อง และบอสโนตกับหมอกรวินก็เป็นคนที่หวังดีกับบอสบอยกับซ้อแอนอย่างจริงใจเนาะพี่น้องเนาะ พอรู้ว่าบอสบอยกับซ้อแอนเนี่ยกลับบ้านที่ขอนแก่นนะคะ บอสโนตกับหมอกรวินนะคะ ก็รีบพาลูกๆ นะคะ มาเล่นด้วย มาทานข้าวด้วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่น่ายินดีจริงๆ สำหรับทั้งสองครอบครัว ระหว่างครอบครัวกับของบอสโนตกับครอบครัวของบอสบอยนะพี่น้องเนาะ มิตรแท้เกิดขึ้นมาแล้วนะพี่น้องเนาะ อีกอย่างนะคะ เพิ่นก็เป็นคนที่เป็นเปรียบเสมือนครอบครัว เป็นพี่เป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเนาะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ก็คือข่าวแอนบอยเมื่อวานนะคะ บอกเลยว่าเป็นกระแสที่ดังแบบดัง ดังตลาดแตก ดังเป็นพลุแตกมากที่แอนบอยนะ เพิ่นได้กลับมากระชับมิตรกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้กลับมาเคลียร์ใจกัน และสถานที่นัดเคลียร์ใจก็โรแมนติกคักพี่น้องเอ๋ย คนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่นัดเคลียร์ใจกันที่ร้านส้มตำค่ะพี่น้อง อยากกินส้มตำหั่นละ ก็เลยไปกินส้มตำกัน ตามจริงก็บ่ได้มีหยังต้องเคลียร์ใจดอกพี่น้อง เพราะว่าโทรคุยกันทุกมื้อเนาะ ก็วิดีโอคอลหากันตลอดจังซี่นะพี่น้อง มันไม่มีอะไรเคลียร์ใจหรอก แต่เพิ่นก็ FC แฟนคลับเนาะ ก็รอโมเมนต์รูปคู่ เพิ่นก็ลงให้ FC แฟนคลับนั้นได้หายคิดถึงนะคะ พอเมื่อวานหลายๆ คนได้เห็นรูปนี้ก็แชร์กันสนั่นหวั่นไหวนะคะ สาวโบแบ้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แชร์โพสต์นี้มาเหมือนกันของบอสบอยกับซ้อแอนนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวโบแบ้ก็นำเรื่องราวน่ารักของครอบครัวปุริสายมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ มีอะไรจะอัปเดตก็จะอัปเดตกันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ